สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโน Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวอุปกรณ์เขียนแบบ teleport นะครับผมเวอร์ชันซูเปอร์นะ ความสามารถของมันนะครับ เมื่อเราก่อสร้าง3อาคารเนี่ยมีโอกาส 85%นะครับจะวิ่งไปจุดสตาร์ทนะครับใช้ได้แค่2ครั้งนะครับ ใช้ได้แค่2ครั้งนะ ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อเราสร้าง landmark หรือตก landmark นะครับมีโอกาส 45%จะ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับผม จะเล่นกับเจ้าหญิงมาโยนะครับ โดยจะใส่ โดนสร้างโลไป แกนแม่เหล็กหัวมุมไป โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคไปนะครับไปเราลองเอาเล่นดู <laughs> ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแป้น teleport นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แม่มดนะครับ หมด buff เนี่ย หมด buff แล้วนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ arena
แม่มดหมด buff แล้ว โอ้โหแม่มดมาในสายดูดนะครับ มาในสายดูด ในตัวก็มี skill เชิญเนาะ แล้วก็มีเริ่ม turn นะครับ ได้เงินคืนด้วย เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark ก็จะได้ landmark ด้วยนะครับอ่ะ
Double 4
รอนะครับ รอแม่มดถอยก่อน แม่มดจิ้งจอกขาว เอา <laughs> เอาเถอะ เอาเถอะ โอ้โห แกล้ง auto หลอกเราปะเนี่ย
8
ตอนมี buff นี่อย่างโหดเลยนะแม่มดเนี่ย ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร แปนก็ไม่วิ่งนะครับ แปนตัวเนี้ย อุปกรณ์เขียนแบบมหาเศรษฐีเนี่ยไม่วิ่งนะ
แล้ว
ไป เรา
10
เบอร์12ไม่ได้จ้า ไปลูกเพ่วิ่ง สวยงาม 85 เปอร์วิ่งนะครับนะครับ เมื่อเราอัปเกรด landmark นะครับ เมื่อเราอัปเกรด landmark เราก็ มีโอกาสนะครับ ที่จะไปพื้นที่พิเศษหรือพื้นที่หัวมุมนะครับ
ของฉันพิเศษ
เลือกไปแถวนะครับเลือกไปแถวปั๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
วางไว้ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ สุ่มสร้าง land สุ่มสร้าง land เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เรา โอ้ย วืดวืดยังได้อยู่ยังเบิ้ลอยู่นะครับ ยังเบิ้ลอยู่ เราจะปล่อยแปลนอีกทีนึง
ตาฉันแล้ว
ปั๊บเอ้า 85 เปอร์ไม่วิ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไงเนี่ย ถอย9ปั๊บ
9
พื้นที่ไปแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ วิ่งไหมเนี่ย วิ่งนะครับ วิ่ง สั่ง landmark ก่อน ปั๊บ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เปิดโอลิมปิกนะครับ ปั๊บ เข้าไปทีนึง ไปพื้นที่พิเศษไปนอกเราเนี่ย แม่มด
เจ๋งอ่ะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ้โห ตัดการแล้วไม่ตัดนะครับ
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้วตาฉันแล้ว เราเบิ้ลสองกันได้ไหม <laughs> ถอยสาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่อเราสร้าง land แล้วมันไปพื้นที่พิเศษเอ้าถอยต่อนะครับถอยต่อเราอยากไปพื้นที่พิเศษอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยห้าได้ไหม
3
ออกสาม หมดแล้วนะมันใช้ได้แค่2 ครั้งนะครับ teleport เอาแล้วไงเอาแล้วไง
10
จะโดนแม่มดเล่นละ แม่มดแม่มดเอาไงพวกกลับเมืองนะครับกลับเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดเราไปทีนึงติดโคมป้องกันนะครับติดโคมป้องกันของโดนสร้างโล่นะสร้างโคมป้องกันใหม่ไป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 เรา
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อน
12
ดูดิถ้ามันสุ่มสร้าง land แปน teleport จะมีโอกาสติดไหม ครับสุ่มสร้าง land นะครับสุ่มสร้าง land แปน teleport ติดนะครับ ปั๊บไปพื้นที่พิเศษนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
เปิดเทศกาลเข้าไปทีนึง แม่มดแม่มด
ตาฉันแล้ว
โหเงินอย่างเยอะแม่มดทำไงดีวะเนี่ยเรา คือเราเปิดโอลิมปิกอย่างเดียวด้วยนะประเด็นเนี่ย
Double 2
เราชิงจบวิกดีกว่าไหม อ้าว เราสุ่มสร้าง land นะครับกลับใหม่กลับใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่ปั๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้โห ยังวะ
7
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้โหแม่มดเริ่ม turn ได้เงินอย่างเยอะ เบิ้ลอีก10ใบนะครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
มอบรางวัลไปแล้ว
11
ถอย11ไป
ตาฉันแล้ว
เอาหน่อยลูกเอาหน่อย เสียดายเราไม่ได้ใส่บัตรเชิญมานะเราใส่เนี่ยโดนก๊อปปี้มาไง ถ้าเราใส่จี้โจมตีอย่างอื่นมาเราอาจจะโหดขึ้นก็ได้นะมา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลเข้าไป แม่มดแม่มดอยู่ได้ไหมเนี่ย กูนะครับกู
ยอดตาฉันแล้ว
เว้ยสู้เว้ย <laughs> ลองสู้เว้ย เอาไงดีวะเนี่ยเบิ้ลสองได้ไหม โอ้โหไม่เป็นไร
4 เสี่ยงดวง
ลงนะครับลงการดงโอลิมปิกของเราปั๊บ แปน teleport ติดนะครับแปน teleport ติดกลับเมืองก่อนปั๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลเข้าไปทีนึงแม่มดล้มละลายไหมเนี่ย ล้มละลายนะครับล้มละลายนะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา ตาที่ 2นะครับเจอกับพี่บี้นะครับพี่บี้ฮยองรันนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ว้าว <laughs> โอ้ยแล้วแย่เราจะล้มเบียร์ยองรันได้ไหมเนี่ย เราชิงจบวิกก่อนไหม ตานี้เราชิงจบวิกก่อน
10
แผ่นมุมไม่ติดนะครับแผ่นมุมไม่ติดนะ
Double 2
ยองรัน ยังนะครับแผ่นมุมยังไม่ติดนะ โอ้ย เบียร์ยองรันแผ่นมุมติดนะครับอ้าวอ้าวอ้าวอ๋อ โชว์ออกเกาะไปทีนึง ยังไงพวกยังไงถอย5ไปนะครับ
5
แผ่นมุมติดไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
แผ่นมุมไม่ติดนะ เอ้ยเราไม่ได้ต่อย
6
<laughs> เราไม่ได้ต่อย6เลยเราจะต่อย12วิ่งก่อนวิ่งก่อน เราก็ไม่อยากสร้างแรงเยอะหรอกนะเพราะว่าเขาใส่โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคมา
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มสร้างแลนนะครับ เปิดเทศกาลกันไปทีนึงเยี่ยมถึงก็เยี่ยมแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราเบิ้ล2ได้ไหม
Double 2ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่วิ่งนะครับไม่วิ่ง5ลูก5
3
<laughs> อะไรวะ สุ่มสร้างแลนไหมสุ่มสร้างแลนนะครับสุ่มสร้างแลนเฮ้ยเราจะชิงจบวิกด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค 12
บีบี้ แผ่นมุมติดไหมเนี่ย ถอยตีไปนะครับถอยตีไป
4
โดนกระปีเราออกนะครับโดนกระปีเราออกบีบี้หลุมดำวางไหนเรามีสลับหลุมดำนะ เขาก็จัด เหาะเหินลำบากอ้าววางหลุมดำจุดสุดท้ายนะครับแต่ว่าโดนสลับหลุมดำไปนะ ทำไงพวก อ้าวไปเที่ยวโอลิมปิกของเรานะครับไปเที่ยวโอลิมปิกของเราแล้วน่าจะปลายสีอ่ะ
4 ตาฉันแล้ว
เอ้ย <laughs> ปลายสีของเราไปแล้วเดี๋ยวเถอะ
Double 2
เรา ชิงจบวิ่งดีกว่าปั๊บวิ่งไปก่อนนะครับวิ่งไปก่อน ไม่สร้างแล้วกันเดี๋ยวเราจะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดมอบรางวัล
เปิดมอบรางวัลมอบรางวัล ไม่เดี๋ยวเราจะถอย4นะครับ
ตาฉันแล้ว
ถอย4ได้ไหมเนี่ยได้นะครับจบวิกเลยจบลายเลยเราพื้นที่ไม่แถว
4 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไอ้ยะ <laughs> ชนะพี่บีได้ด้วยวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไปอีกสักตาดิ น่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอ้เจอกับโกลเด้นคาเลนนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เห็นชื่อเขาแล้วนี่
ต้อนรับเข้าสู่
สะดุ้งเลยเราโอ้โห อย่างโหดเลยเซตเขา โกลเด้นคาเลนนะครับตัวนี้มีปัญญาในตัวนะแล้วก็มี skill เตะด้วย
Double สี่
โอ้ เบิร์นซีไป ยางนะครับแปนยังไม่ติดนะคิวแปนยางก็ยังไม่ติด
แปด
ถอยแปดไปจ้า
ตาฉันแล้ว
มา เรา ไปเลย เราจะล้ม
10
นะแต่ถ้าเห็นท่าไม่ดีเราก็วิ่งเอ้า85เปอร์ไม่วิ่ง
ตาฉันแล้ว
อย่างวะ85เปอร์ไม่วิ่ง เอ้ยวิ่งดิลูกสวยงาม ไม่มีอะไรออกด้วยนะ มาตรงนี้แหละปั๊บ
แลนด์มาร์ค
teleport เราออกนะครับ teleport เราออก เลือกไปพื้นที่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
อันนี้นะครับ มอบรางวัลกันไปก่อนทีนึง เราไปโอลิมปิกนะ มอบรางวัลไปแล้วตัดการ์ดไปทีนึงนะ
ยอด
ล้มมันลายเลย โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิว แป้น teleport นะครับผม ถ้าใครได้มาแล้วก็เอาไปเล่นกับตัวอื่นก็ได้ครับที่ไม่ใช่มาโยนะครับมีตัวที่เล่น กับแป้นนี้ได้เยอะแยะนะครับผมเอามารีวิวให้ดูเฉยๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย